โรคซึมเศร้า ความผิดปกติทางจิตที่ซับซ้อนและมักถูกเข้าใจผิด มันเป็นหัวข้อสนทนาทางวิชาการมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่ยุคกรีกโบราณจนถึงจิตเวชศาสตร์ยุคใหม่ ความเข้าใจของเราต่อโรคซึมเศร้าได้พัฒนาไปตามกาลเวลา และทุกวันนี้ปริศนาของมันก็ยังคงถูกไขต่อไป โรคซึมเศร้าคืออะไรกันแน่ อะไรเป็นเหตุให้ผู้คนบางส่วนจมดิ่งลงในห้วงแห่งความมืดมน และพวกเขาจะกอบกู้ตัวเองกลับขึ้นมาได้อย่างไร โรคซึมเศร้าเป็นที่รู้จักและมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปหลายพันปี ในสมัยกรีกโบราณ เชื่อกันว่าความเจ็บป่วยใดๆของมนุษย์เป็นผลมาจากความไม่สมดุลของของเหลวพื้นฐานในร่างกายซึ่งมีอยู่ 4 ชนิด ได้แก่ เลือด น้ำเหลือง น้ำดีสีดำ และเสมหะ แพทย์กรีกโบราณเชื่อว่าภาวะซึมเศร้าหรือที่ชาวกรีกเรียกว่าเมลันโคเลียเป็นความผิดปกติทางจิตใจและร่างกายที่เกิดจากการมีน้ำดีสีดำในร่างกายมากผิดปกติ ฮิปโปเครติส แพทย์กรีกโบราณผู้มีชีวิตอยู่เมื่อราว 400 ปีก่อนคริสตกาลและได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งการแพทย์ตะวันตก ได้อธิบายลักษณะของภาวะซึมเศร้าว่าคือความกลัวและความรู้สึกสิ้นหวังหดหู่ที่คงอยู่เป็นเวลานาน ในเวลาต่อมา อาริธีอัสแห่งแคปปาโดเซีย แพทย์กรีกโบราณอีกคนหนึ่งได้ตั้งข้อสังเกตว่า ผู้ป่วยซึมเศร้าจะมีลักษณะซึมเศร้าหรือบึ้งตึง หดหู่หรือเกียจคร้าน โดยที่ไม่มีสาเหตุชัดเจน ในยุคกลาง ภาวะซึมเศร้าถูกมองว่าเป็นความทุกข์ทางจิตวิญญาณมากกว่าเป็นความเจ็บป่วย นักเทววิทยาเชื่อว่า ภาวะซึมเศร้าเป็นผลของความบาปหรือการขาดศรัทธาในศาสนา ทำให้ผู้ป่วยเกิดความหดหู่เศร้าหมอง ขาดพลัง สิ้นไร้เรี่ยวแรง พวกเขาเชื่อว่าทางเดียวที่จะรักษาภาวะซึมเศร้าได้ คือการกลับใจและสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้า นอกจากนั้น ภาวะซึมเศร้ายังถูกมองว่าเป็นผลจากการถูกสิงสู่โดยปีศาจ บางครั้งจึงมีการรักษาด้วยการทำพิธีไล่ผี อย่างไรก็ตาม ยังมีแพทย์บางส่วนในยุคนี้ที่เชื่อว่าภาวะซึมเศร้าเป็นโรคทางกายที่เกิดจากความไม่สมดุลของของเหลวในร่างกาย เช่นเดียวกับแพทย์ในยุคกรีกโบราณ ภาวะซึมเศร้าเริ่มเข้าสู่แวดวงวิชาการในศตวรรษที่ 17 เมื่อนักวิชาการชาวอังกฤษ โรเบิร์ต เบอร์ตัน ได้เขียนหนังสือเรื่องกายวิภาคศาสตร์ของภาวะซึมเศร้า โดยอิงจากทฤษฎีต่างๆ รวมถึงประสบการณ์ของตนเองที่เผชิญกับภาวะนี้ เบอร์ตันมองว่าซึมเศร้าเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากในช่วงเวลาที่คนเราเผชิญกับความทุกข์ยาก เขายังเสนอว่าภาวะซึมเศร้าสามารถแก้ไขได้ด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับอย่างเพียงพอ ฟังดนตรี และทำงานที่มีความหมายกับตัวเอง รวมทั้งการพูดคุยปรับทุกข์กับมิตรสหาย ต่อมาในศตวรรษที่ 18 ด้วยมุมมองแบบจักรกลนิยม ทำให้ภาวะซึมเศร้าถูกอธิบายในเชิงระบบทางฟิสิกส์ แพทย์และนักปรัชญาชาวฝรั่งเศส จูเลียน ออฟเฟร เดลาแมตรี เสนอว่าความผิดปกติทางจิตอย่างภาวะซึมเศร้าเกิดจากการติดขัดในการไหลของของเหลวในสมอง ซึ่งทำงานเหมือนระบบไฮดรอลิก เขาเชื่อว่าภาวะซึมเศร้าสามารถแก้ไขได้ด้วยกระบวนการระบายเลือดออก เพื่อให้ของเหลวไหลเวียนได้ตามปกติ แพทย์ชาวสกอต โรเบิร์ต ไวท์ มองว่าสมองเป็นอวัยวะที่มีการสั่นสะเทือน และภาวะซึมเศร้าเป็นผลจากการขาดการสั่นสะเทือนในสมอง ซึ่งสามารถใช้ไฟฟ้ากระตุ้นเพื่อให้สมองกลับมาสั่นสะเทือนอย่างที่ควรจะเป็น ส่วนแพทย์ชาวอิตาลี ลุยจิ กาวานี มองว่าสมองเป็นอวัยวะที่ทำงานด้วยไฟฟ้า ภาวะซึมเศร้าจึงเป็นผลจากความไม่สมดุลของพลังงานไฟฟ้าในสมอง ซึ่งสามารถรักษาได้ด้วยกระแสไฟฟ้า แม้ทฤษฎีทั้งหลายในศตวรรษที่ 18 จะยังไม่ถูกต้องนัก แต่การมองภาวะซึมเศร้าในฐานะปรากฏการณ์ชีวภาพที่เกี่ยวพันกับสมอง ก็ถือเป็นแนวทางที่เหมาะสมในเชิงวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้รับการพัฒนาสานต่อในยุคถัดมา ในศตวรรษที่ 19 ความเจ็บป่วยทางจิตเวชได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ทางการแพทย์อย่างเป็นทางการ จิตแพทย์ชาวฝรั่งเศส ชอง เอเตียน เอสควิโร หนึ่งในผู้บุกเบิกวงการจิตเวชสมัยใหม่ได้เสนอว่าภาวะซึมเศร้าเป็นความผิดปกติของระบบประสาท ซึ่งทำให้กิจกรรมทางสมองลดลงและการทำงานของร่างกายเฉื่อยชา โดยต้นเหตุให้เกิดภาวะซึมเศร้าอาจเป็นสถานการณ์ต่างๆในชีวิตที่เป็นปัญหา ตั้งแต่การสูญเสีย การเจ็บป่วย ไปจนถึงวิกฤตทางเศรษฐกิจ ในแง่ของการรักษา เอสควิโรเชื่อว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือการผสมผสานระหว่างการรักษาร่างกายและจิตใจ เขาสนับสนุนการใช้ยาเพื่อแก้ไขความไม่สมดุลของระบบประสาท เช่นเดียวกับการให้คำปรึกษาเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น ในต้นศตวรรษที่ 20 ศาสตร์แห่งจิตวิเคราะห์กลายเป็นที่นิยมในวงการจิตเวช ซิกมันด์ ฟรอยด์ บิดาแห่งจิตวิเคราะห์เสนอว่า ภาวะซึมเศร้าเกิดจากอารมณ์ลบที่ถูกเก็บกด และความขัดแย้งในจิตไร้สำนึกที่ไม่ได้รับการแก้ไข ในหลายกรณี ภาวะซึมเศร้าเป็นผลของการที่ความโกรธหันเข้าสู่ตนเอง เมื่อคนเราสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียจริงๆ หรือแค่สูญเสียในแง่ความรู้สึก ความโกรธจะเกิดขึ้น แต่เนื่องจากไม่สามารถแสดงความโกรธออกไปยังเป้าหมายได้ ความโกรธจึงพุ่งกลับเข้าหาตนเอง กลายเป็นการตำหนิและกล่าวโทษตนเอง ทำให้เกิดความรู้สึกผิดและรู้สึกไร้ค่า ซึ่งนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า ฟรอยด์เชื่อว่าการทำจิตบำบัดโดยให้ผู้ป่วยนำความขัดแย้งในจิตไร้สำนึกออกมาและจัดการอย่างมีสติ จะช่วยรักษาภาวะซึมเศร้าได้ ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ได้มีทฤษฎีทางจิตวิทยามากมายนอกเหนือจากจิตวิเคราะห์ที่พยายามอธิบายภาวะซึมเศร้าในแง่มุมต่างๆกัน เช่น จิตวิทยาอัตถิภาวะนิยม มองว่าภาวะซึมเศร้าเชื่อมโยงกับความรู้สึกไร้ค่า ไร้ความหมาย ซึ่งสามารถเยียวยาได้ด้วยการเติมเต็มความว่างเปล่าในจิตใจ โดยค้นหาความหมายของชีวิตให้กับตนเอง จิตวิทยามนุษยนิยม มองว่าภาวะซึมเศร้า เป็นผลมาจากความไม่ลงรอยกันระหว่างสังคมกับแรงผลักของมนุษย์ที่ต้องการไปให้ถึงศักยภาพสูงสุดของตนเอง ส่วนจิตวิทยาการรู้คิดมองว่าภาวะซึมเศร้าเกิดจากมุมมองเชิงลบต่อตนเอง ต่อโลกรอบตัว และต่ออนาคต ซึ่งสามารถแก้ไขได้ด้วยการปรับแก้ความคิดเชิงลบ และสนับสนุนให้จัดการกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตอย่างสมเหตุสมผลตามความเป็นจริง สำหรับคำว่าโรคซึมเศร้า หรือ Major Depressive Disorder ได้รับการเสนอโดยกลุ่มแพทย์ของสหรัฐอเมริกาในช่วงกลางทศวรรษ 1970 และถูกใช้อย่างเป็นทางการมาจนถึงปัจจุบัน อาการหลักของผู้ป่วยโรคซึมเศร้า คือจะมีความรู้สึกเศร้าหมอง หดหู่ รวมทั้งอาจมีอารมณ์หงุดหงิด โดยอารมณ์ด้านลบเหล่านี้จะเป็นเกือบทั้งวันและเกือบทุกวัน ติดต่อกันนานกว่า 2 สัปดาห์ขึ้นไป นอกจากนั้นยังมีอาการทางกายและทางประสาทร่วมด้วย เช่น นอนไม่หลับ ไม่อยากอาหาร น้ำหนักลด อ่อนเพลีย เฉื่อยชา พูดน้อย ไม่มีสมาธิ ความคิดอ่านเชื่องช้า และอาจมีความคิดอยากตาย ไปจนถึงการลงมือฆ่าตัวตาย ด้วยความรู้ในปัจจุบันทำให้ทราบว่า โรคซึมเศร้าเป็นความผิดปกติทางอารมณ์ที่ซับซ้อน ซึ่งเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุรวมกัน ทั้งปัจจัยทางชีววิทยา ทางจิตใจ และทางสังคม อย่างไรก็ตาม แม้ทุกวันนี้เราจะมีความเข้าใจต่อโรคซึมเศร้ามากกว่าที่เคย แต่ก็ยังคงมีปริศนาอีกมากที่ต้องคลี่คลายกันต่อไป นักวิทยาศาสตร์รู้ว่าพันธุกรรมมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคซึมเศร้า บ่อยครั้งเราจึงพบว่ามีผู้ป่วยซึมเศร้าหลายคนในหมู่เครือญาติใกล้ชิดกัน โดยเฉพาะญาติสายตรง ทว่าจนถึงตอนนี้เรากลับไม่พบยีนที่เป็นตัวการทำให้เกิดโรคซึมเศร้าเลย หรือก็คือไม่มียีนไหนที่รับประกันได้ว่าคนคนหนึ่งจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า นอกจากนั้นยีนของผู้ป่วยซึมเศร้าก็ไม่ได้เสียหายหรือผิดแปลกไปจากยีนของคนทั่วไปด้วย เท่าที่นักวิทยาศาสตร์สามารถบอกได้ คือ น่าจะมียีนที่ทำให้ผู้คนบางส่วนมีโอกาสป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าคนอื่น แต่กลไกเบื้องหลังยีนปริศนาเหล่านี้ยังคงเป็นเรื่องลึกลับ แม้ในภาพรวมเราจะสามารถระบุลักษณะอาการและปัจจัยที่เป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้าได้ ทว่าผู้ป่วยซึมเศร้าแต่ละคนก็จะมีอาการและสาเหตุการเกิดโรคแตกต่างกันไปในแบบฉบับของตัวเอง ซึ่งขึ้นกับวิธีการถูกเลี้ยงดูในวัยเด็ก ประสบการณ์ในอดีต และความคิดความเชื่อของพวกเขา การรักษาโรคซึมเศร้าจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ปัจจุบันการรักษาด้วยยาได้รับความนิยมอย่างมาก และมันก็มีประสิทธิภาพดีในการรักษาอาการซึมเศร้าเรื้อรัง แต่ในหลายกรณี ยาแก้ซึมเศร้าก็ไม่ช่วยให้ผู้ป่วยดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนไหวและลึกซึ้ง การเยียวยาผู้ป่วยซึมเศร้าจึงไม่อาจทำได้ด้วยการอาศัยยาเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่สำคัญและยั่งยืนกว่า คือการให้ความสำคัญกับจิตใจของผู้ป่วย ซึ่งการทำจิตบำบัดคือสิ่งที่ตอบโจทย์นี้ จิตบำบัดคือการรักษาปัญหาด้านจิตใจ ผ่านการพูดคุยเชิงลึกกับนักจิตบำบัด ซึ่งมักเป็นนักจิตวิทยาคลินิกหรือจิตแพทย์ โดยมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยได้สำรวจความคิดและอารมณ์อย่างลึกซึ้ง และหาทางจัดการอย่างเหมาะสม รวมถึงพัฒนาทักษะที่จำเป็น เพื่อให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและรับมือกับความทุกข์ได้ดีขึ้น โดยจิตบำบัดที่ขึ้นชื่อว่าได้ผลดีต่อผู้ป่วยซึมเศร้า คือจิตบำบัดการรู้คิดและพฤติกรรม หรือ CBT ซึ่งมุ่งแก้ไขความคิดและปรับพฤติกรรมเชิงลบของผู้ป่วยให้สอดคล้องกับความเป็นจริง และส่งเสริมให้ผู้ป่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างสมเหตุสมผล การทำจิตบำบัดมีจุดมุ่งหมายให้ผู้ป่วยได้ทำความเข้าใจเบื้องหลังแห่งความโศกเศร้า และก้าวเดินออกจากความมืดด้วยตัวเอง เพราะท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็ควรได้รู้ว่าตัวเองคือมนุษย์คนหนึ่งที่มีคุณค่า และสมควรได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เช่นเดียวกับทุกคนบนโลกใบนี้